ปฐมกามภูสูตร สมัยหนึ่ง ท่านพระกามภูอยู่ที่อัมพาทกะวันใกล้ราวป่ามัชชิกาสน ครั้งนั้นแลจิตตคฤหบดีได้เข้าไปหาท่านพระกามภูถึงที่อยู่ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วท่านพระกามภูได้กล่าวกะจิตตคฤหบดีว่า ดูก่อนคฤหบดีพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสประพันธ์คาถาไว้ดังนี้ว่า เธอจงดูรถอันไม่มีโทษ มีหลังคาขาว มีเพลาเดียว ไม่มีทุกข์ แล่นไปถึงที่หมาย ตัดกระแสตัณหาขาด ไม่มีกิเลสเครื่องผูกพัน ดูก่อนคฤหบดี ท่านพึงเห็นเนื้อความ แห่งคาถาประพันธ์นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้โดยย่อ โดยพิสดารอย่างไรหนอ ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญคาถาประพันธ์นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหรือ ท่านพระกามภูตอบว่า อย่างนั้นคฤหบดี ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ถ้าท่านโปรดรอคอยอยู่ครู่หนึ่ง จนกว่ากระผมเพ่งเนื้อความแห่งคาถาประพันธ์นั้นได้ ครั้งนั้นแลจิตตคฤหบดีนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จึงได้ตอบท่านพระกามภูว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญคำว่าไม่มีโทษนั้นเป็นชื่อของศีล คำว่ามีหลังคาขาวนั้นเป็นชื่อของวิมุตติ คำว่ามีเพลาเดียวนั้นเป็นชื่อของสติ คำว่าย่อมแล่นไปนั้นเป็นชื่อของการก้าวไป และการถอยกลับ คำว่ารถนั้นเป็นชื่อของร่างกายนี้ซึ่งประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสด มีความไม่เที่ยงต้องลูบไล้นวดเฟ้นมีการแตกทำลายและกระจัดกระจายไปเป็นธรรมดา ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ราคะ โทสะ โมหะ ชื่อว่าทุกข์เหล่านั้น อันภิกษุผู้ขีณาสพละได้แล้ว เหมือนตาลมีรากขาดแล้ว ไม่มีที่ยึด ไม่เจริญงอกงามอีกต่อไปเป็นธรรมดา เพราะเหตุนั้น ภิกษุผู้ขีณาสพ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ไม่มีทุกข์ คำว่าแล่นไป ถึงที่หมายนั้นเป็นชื่อของพระอรหันต์ คำว่ากระแสนั้นเป็นชื่อของตัณหานั้น อันภิกษุผู้ขีณาสพละได้แล้ว เหมือนตาลมีรากขาด ไม่มีที่ยึด ไม่เจริญงอกงามอีกต่อไปเป็นธรรมดา เพราะเหตุนั้น ภิกษุผู้ขีณาสพ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ตัดกระแสตัณหาขาด ราคะ โทสะ โมหะ ชื่อว่ากิเลส เครื่องผูกพัน กิเลส เครื่องผูกพันเหล่านั้น อันภิกษุขีณาสพ ละได้แล้ว เหมือนตาลมีรากขาด ไม่มีที่ยึด ไม่เจริญงอกงามอีกต่อไปเป็นธรรมดา เพราะเหตุนั้น ภิกษุผู้ขีณาสพ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ผู้ไม่มีกิเลสเครื่องผูกพัน ข้าแต่ท่านผู้เจริญ คาถาประพันธ์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เธอจงดูรถอันไม่มีโทษ มีหลังคาขาว มีเพลาเดียว ไม่มีทุกข์ แล่นไปถึงที่หมาย ตัดกระแสตัณหาขาด ไม่มีกิเลสเครื่องผูกพัน ดังนี้ กระผมย่อมรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งคาถาประพันธ์นี้ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสโดยย่อ ได้โดยพิสดารอย่างนี้ ท่านพระกามภูกล่าวว่า ดูก่อนคฤหบดี ก็ปัญญาจักษุของท่าน อย่างทราบในพระพุทธวจนะที่ลึกซึ้งนี้ ชื่อว่าเป็นลาภของท่าน ท่านได้ดีแล้ว ทุติยกามภูสูตร สมัยหนึ่ง ท่านพระกามภูอยู่ที่อัมพาตกะวัน ใกล้ราวป่า ปัจฉิกาสน ครั้งนั้นแล จิตตคฤหบดีเข้าไปหาท่านพระกามภูถึงที่อยู่ ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ถามท่านพระกามภูว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ สังขารมีเท่าไรหนอแล ท่านพระกรรมภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี สังขารมีสามคือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร จิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญ ดังนี้แล้วชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของท่านพระกรรมภู แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็กายสังขารเป็นไฉน วจีสังขารเป็นไฉน จิตตสังขารเป็นไฉน พระกรรมภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกแลชื่อว่ากายสังขาร วิตกวิจารชื่อว่าวจีสังขาร สัญญาและเวทนาชื่อว่าจิตตสังขาร ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญดังนี้แล้ว ได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็เพราะเหตุไร ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกจึงชื่อว่ากายสังขาร วิตกวิจารชื่อว่าวจีสังขาร สัญญาและเวทนาจึงชื่อว่าจิตตสังขาร ท่านพระกรรมภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเป็นของเกิดที่กาย ธรรมเหล่านี้เนื่องด้วยกาย ฉะนั้นลมหายใจเข้าและลมหายใจออกจึงชื่อว่ากายสังขาร บุคคลย่อมตรึกตรองก่อนแล้วจึงเปล่งวาจาภายหลัง ฉะนั้นวิตกวิจารจึงชื่อว่าวจีสังขาร สัญญาและเวทนาเป็นของเกิดที่จิตธรรมเหล่านี้เนื่องด้วยจิต ฉะนั้นสัญญาและเวทนาจึงชื่อว่าจิตตสังขาร ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญ ดังนี้แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติเกิดมีได้อย่างไร ท่านพระกรรมภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี ภิกษุเมื่อจะเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ไม่ได้คิดอย่างนี้ว่า เราจะเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธบ้าง เรากำลังเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธบ้าง เราเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วบ้าง โดยที่ถูกก่อนแต่จะเข้า ท่านได้อบรมจิตที่จะน้อมไป เพื่อความเป็นจิตแท้ คือจิตดั้งเดิม ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญดังนี้ แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็เมื่อภิกษุเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ ธรรมเหล่าไหนดับก่อน คือ กายสังขาร วจีสังขารหรือจิตตสังขารดับก่อน ท่านพระกรรมภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดีเมื่อภิกษุเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ วจีสังขารดับก่อน ต่อจากนั้นกายสังขารดับ ต่อจากนั้นจิตตสังขารจึงดับ ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญดังนี้แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ คนที่ตายแล้วทำกาละแล้ว กับภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธทั้งสองนี้มีความต่างกันอย่างไร ท่านพระกามภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี คนที่ตายแล้ว ทำกาละแล้ว มีกายสังขารดับสงบ มีวจีสังขารดับสงบ มีจิตตสังขารดับสงบ มีอายุสิ้นไป ไออุ่นสงบ อินทรีย์แตกกระจาย ส่วนภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ กายสังขารดับสงบ วจีสังขารดับสงบ จิตตสังขารดับสงบ แต่ยังไม่สิ้นอายุ ไออุ่นยังไม่สงบ อินทรีย์ผ่องใส ดูก่อนคฤหบดี คนตายแล้วคนทำกาละแล้วกับภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธมีความต่างกันอย่างนี้ ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญดังนี้ แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็การออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติย่อมมีอย่างไร ท่านพระกามภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี ภิกษุเมื่อจะออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติไม่ได้คิดอย่างนี้ว่า เราจะออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติบ้าง เรากำลังออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติบ้าง เราออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแล้วบ้าง โดยที่แท้ก่อนแต่จะออกท่านได้อบรมจิตที่น้อมเข้าไปเพื่อความเป็นจิตเดิมแท้ จิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญ ดังนี้ แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็เมื่อภิกษุออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ธรรมเหล่าไหนเกิดก่อน คือกายสังขาร วจีสังขารหรือจิตตสังขารเกิดก่อน ท่านพระกามภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดีเมื่อภิกษุออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ จิตตสังขารเกิดก่อน ต่อจากนั้นกายสังขารจึงเกิด ต่อจากนั้นวจีสังขารจึงเกิด ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญดังนี้แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญผัสสะเท่าไร ย่อมถูกต้องภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ท่านพระกามภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี ผัสสะสามอย่างคือ สุญญผัสสะหนึ่ง อนิมิตตผัสสะหนึ่ง อัปปนิหิตผัสสะหนึ่ง ย่อมถูกต้องภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละ ท่านผู้เจริญ ดังนี้ แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็จิตของภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ย่อมเป็นธรรมชาติน้อมไปสู่อะไร โน้มไปสู่อะไร โอนไปสู่อะไร ท่านพระกามภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดีจิตของภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ย่อมเป็นธรรมชาติน้อมไปสู่วิเวกโน้มไปสู่วิเวกโอนไปสู่วิเวก ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ดีละท่านผู้เจริญดังนี้ แล้วชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของท่านพระกรรมภู แล้วได้ถามปัญหายิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็ทำเท่าไร ย่อมมีอุปการะมากแก่สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ท่านพระกรรมภูตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านถามปัญหาที่ควรจะถามก่อนล่าช้าไปหน่อย แต่ว่าอาตมาจักพยากรณ์ปัญหาแก่ท่าน ดูก่อนคฤหบดี ธรรมสองอย่างคือ สมถะหนึ่ง วิปัสสนาหนึ่ง ย่อมมีอุปการะมากแก่สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ